ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาชมอีก4องค์เนาะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนะ เคยลงไปแล้วครับพระชุดนี้ครับ3องค์นะครับนะ เพื่อ ท่านใดชื่นชอบนะครับก็ฝากกดติดตามครับถึงเวลาอันเหมาะสมเรามาแบ่งปันกันครับนะ เป็นพระแท้ราคาถูกนะครับ องค์ที่1ครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นยุคปลายนะครับเนี่ยหลวงวิจารณ์นะครับนะ เป็นเนื้อน้ำข้าวนะครับนะองค์นี้นะครับ เป็นพระค่อนข้างจะทำได้สวยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้นะครับนะ ก็อยู่ในกลุ่มของพิมพ์นิยมเขานะครับ นะครับ องค์นี้ค่อนข้างจะ ปราณีตฝีมือครับนะการตัดการทำนะครับนะสวยงามครับ ดูผิวเผินก็จะเป็นพระใหม่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นพระที่คนเก่าล้างลักออกนะครับนะเนี่ยพระลงรักไว้นะครับ ล้างลักออกเนี่ย ก็จะได้เนื้ออย่างนี้น่าจะอยู่หลายปีครับนะ ใช่ไหมนะครับ ดูชัดๆครับเพื่อน นี่ดูเนื้อครับโอ้โห เนื้อนี่ชุ่มเลยครับนะเห็นไหม ผิวยังไม่เปิดครับองค์นี้นะครับนะยังมี คราบแป้งขาวอยู่นะครับ คราบแป้งก็จะเป็นแป้งรองพิมพ์เพื่อที่จะไม่ให้พระติดนะครับนะ นะครับ นี่ ที่คนสมัยก่อนเรียก พระพักตร์ของท่านนะจะเป็นผลมะตูมนะเนี่ย นี่ครับผลมะตูมนะครับ จะออกเหมือนรูปไข่นะครับนะ แล้วก็ ผลมะตูมนี่ก็จะอยู่ เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งครับที่เป็น ที่คนสมัยก่อนนะหรือว่า คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเอา ผลมะตูมนี่มาต้มน้ำร้อนนะครับนะ จะมีกลิ่นหอมนะครับนะ มะตูมนะครับเป็นต้นไม้ ชนิดหนึ่งครับที่มีหนามนะครับนะเนี่ย นะครับ นี่ ส่วนใบอ่อนใบอะไรเขาก็จะเอามากินกับลงกับลาบประมาณนี้นะครับนะ นะครับ ผลมะตูมนะครับ ผลมะตูมนี่ก็จะมี สรรพคุณหลายอย่างนะครับนะครับ ก็ ส่วนลูกดิบก็จะเอามาผ่า เพราะว่า เนื้อในเนี่ยเขาจะเหนียวนะครับนะ นะครับ ผลมะตูมนะครับนะเอา นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับ สวยงามครับนี่เนื้อดูใกล้ครับเพื่อนจะได้ชัดนะจะได้เห็นแบบ องค์ที่สองครับองค์นี้ก็ ไม่ธรรมดา เนี่ย หนึบนุ่มครับองค์นี้นะครับ เนื้อนี่ถือว่าแบบ สวยงามนะครับนะเนี่ย เป็นพระที่ เก็บดีนะครับ อยู่ในที่ที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าจะอยู่ในที่ชื้นนะครับเขาเก็บดีครับนะ เนี่ย ผลมะตูมนะครับดูพระพักตร์นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับองค์นี้นะครับ มีเส้น สีธนะสองเส้นนะครับนะสีธนะหรืออาสนะนี่แหละ แต่ติดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เนื้อนี่โอ้โห นี่พระลักษณะนี้ถ้าเอาไปใช้นะเนี่ยองค์นี้จะนุ่มจะ ชุ่มนะครับเพราะว่า เนี่ยดูเนื้อครับด้านหลัง นะครับ ยังมีคราบแป้งอยู่นะครับนะ นะครับ องค์นี้ถือว่าเนื้อสวยครับเนื้อนี่ถือว่าสุดๆเลยครับนะ อีกหนึ่งองค์ครับ คือ3องค์นี้เคยลงไปแล้วนะครับลงสตอไปแล้วสตอไปแล้ว <laughs> นะครับนี่ องค์นี้ก็อยู่ในกลุ่มของพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยงามครับ ถ้าเกิดว่าคนตัดเขาตัดเนื้อตรงนี้เยอะหน่อยนะ ฝีมือหน่อยแล้วจะองค์นี้จะสวยมากเลยนะครับนะ ซุ้มเอียงครับนะหลวงวิจารณ์เขานะครับนะ เนี่ย ที่เซียนรุ่นเก่าเขาเรียกกันเนาะซุ้มเอียงนะ เนื้อนี่เป็นกระดูกเลยครับแข็งนะครับนะ นี่หน้าเสียมนะครับเนี่ย เกศทะลุซุ้มนะ นะครับ ก็ ท่านใดที่ชื่นชอบแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับนะถึงเวลาอันเหมาะสมเรามาแบ่งปันกันนะครับนะในราคาถูก จับต้องได้นะครับนะ นะครับ วันนี้โชว์นะครับยังไม่ขายนะครับนะ องค์ที่4ครับองค์นี้เป็นพระ เพิ่งได้มานะครับนะองค์นี้ นี่ครับคือเนื้อ น้ำมันตั้งอิ้วนะครับที่ หลายคน สงสัยกันนะครับนะนึกว่าเป็นสีไม่ใช่นะครับนี่แหละครับน้ำมันตั้งอิ้วครับนะ น้ำมันตั้งอิ้วหรือ น้ำมันยางนะครับนะต้นยางนะครับนะ ที่คนเฒ่าคนแก่เขา เอามีดไปฟันแล้วก็เอาไฟไปเผานะต้นไม้ครับที่แล้วก็ให้น้ำมันออกมานะครับนะ นี่คือน้ำมันตั้งอิ้วนะครับ เขาจะผสมกับมวลสารครับ แล้วก็มากดพระนะครับนะนี่ ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะองค์นี้นะ อย่างนี้ก็ดูง่ายครับ เห็นไหมดูขอบข้างครับ นะ นี่คือสมเด็จวัดระฆัง องค์นี้น่าจะเป็นยุคกลางนะครับนะ ยุคกลาง ยุคกลางครับ นี่ซุ้มเอียงครับเนี่ยตรงนี้ นะครับ ส่วนองค์นี้ก็ ยุคไล่เลี่ยกันนะครับนะยุคกลางยุคปลายครับนะ เอาแค่ทันก็พอนะครับนะ เอาแค่ทันสมเด็จท่านก็พอครับ <laughs> นี่ก็ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับองค์นี้นะ สวยงามครับ ก็ ประมาณนี้ครับเพื่อน แถมอีก หนึ่งเหรียญครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับนะ หลวงปู่ทวดปี08นะครับ ที่เซียนเขาเรียกกันว่าเนื้ออัปปาก้านะครับนะเนี่ย แต่ถ้า ช่าง จะเรียกกันว่าเนื้อ อันนี้เขาเรียกว่า ชุบโครเมียมนะครับนะ นะครับเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับนะ มีตั้งแต่ 2,500 แล้วครับนะโครเมียมนะครับนะ ผมมีอยู่เหรียญหนึ่งครับที่ชุบโครเมียมเก่านะ คนสมัยก่อนน่าจะเรียกว่าเงินแต่จริงๆเป็นโครเมียมนะครับนะ จะเงา แวววาวนะครับ นะ พระครูวิสัยโสพลนะครับเนี่ยโปรทิมนะครับนะ08นะครับ ก็ช่วงนี้พระแท้ออกมาเยอะครับนะ ก็ไม่แพงครับจับต้องได้นะครับนะ ดูชัดๆครับ เผื่อท่านใดที่ไปเจอครับ นี่ สะท้อนนะครับนะ คือผมคิดว่าสร้างเยอะครับพระ เมื่อก่อนนี้ผมก็ไม่ได้สะสมหรอกครับแต่ทุกวันนี้ เริ่มจะสะสมแล้วครับนะพอดี อาจจะสะสมในช่วงจังหวะที่ เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยคึกคักแต่ว่าคนก็เอาของแท้ออกมาขายกันนะ ว่านไปนะครับนะนี่ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตาม ไม่มากไม่น้อยนะครับ สวัสดีครับ